สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่channel หมอหมีเม้าท์มอยช่องของคนขี้เมาและรักสุขภาพนะครับ วันนี้ครับหมอหมีจะมาแนะนำหลังฉีดวัคซีนโมเดอร์นาห้ามทำอะไรบ้างนะครับเป็นเรื่องที่น่าสนใจเลยทีเดียวครับณขณะนี้ประเทศไทยของเรานะครับเริ่มมีการฉีดวัคซีนโมเดอร์นากันแล้วนะครับซึ่งเป็นวัคซีน mRNA นะครับเป็นวัคซีนที่มีประสิทธิภาพที่ดีนะครับช่วยป้องกันการติดเชื้อลดอาการรุนแรงนะครับแล้วก็ลดอัตราการเสียชีวิตได้ครับซึ่งหลายคนเนี่ยบางคนฉีดไปแล้วนะครับแต่ก็ยังมีอีกหลายคนที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะครับดังนั้นครับคลิปนี้นะครับหมอหมีเลยจะมาตอบข้อสงสัยนะครับว่าหลังฉีดวัคซีนโมเดอร์นาเนี่ยห้ามทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาฟังกันเลยครับ ข้อที่ 1 ออกกำลังกายนะครับหลายคนถามเข้ามานะครับว่าหลังฉีดวัคซีนโมเดอร์นาสามารถออกกำลังกายได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือได้นะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามอะไรนะครับแต่หมอหมีแนะนำว่าไม่ควรจะออกให้เหนื่อยจนเกินไปนะครับควรออกแต่พอดีพอดีนะครับประมาณวันถึง2วันหรือว่าอาทิตย์หนึ่งนะครับหลังจากฉีดวัคซีนมาแล้วครับและที่สำคัญนะครับให้หลีกเลี่ยงการออกกำลังกายบริเวณที่เราฉีดวัคซีนนะครับเช่นถ้าเราฉีดวัคซีนมาที่แขนซ้ายนะครับอาจจะงดการยกเวทนะครับหรือว่าออกกำลังกายอะไรหนักๆบริเวณแขนซ้ายเพราะจะทำให้เกิดอาการปวดบวมแดงร้อนได้บริเวณที่ฉีดนั่นเองครับข้อที่ 2 ดื่มชากาแฟนะครับอันนี้ถามมาเยอะมากเลยนะครับว่าหลังฉีดวัคซีนโมเดอร์นาสามารถดื่มชาและกาแฟได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือสามารถดื่มได้นะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามครับแต่สำหรับใครที่ไม่เคยดื่มชากาแฟมาก่อนไม่แนะนำให้ดื่มนะครับเพราะว่าถ้าดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับอาจจะทำให้มีอาการใจสั่นหลังจากฉีดวัคซีนได้นะครับพอมีอาการใจสั่นขึ้นมานะครับก็จะเริ่มสับสนแล้วครับว่าเกิดจากการที่เราดื่มกาแฟดื่มชาหรือว่าเกิดจากผลข้างเคียงของวัคซีนนะครับโดยเฉพาะวัคซีนโมเดอร์นานะครับเป็นวัคซีนที่มีผลข้างเคียงคือเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบแล้วก็กล้ามเนื้อหัวใจอักเสบได้นะครับอาการหนึ่งของเยื่อหุ้มหัวใจอักเสบคืออาการใจสั่นนั่นเองครับดังนั้นนะครับถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงครับแต่ถ้าสำหรับใครที่ติดชากาแฟนะครับก็สามารถดื่มได้ตามปกติครับข้อที่ 3 นอนน้อยนะครับนอนน้อยสามารถฉีดวัคซีนได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือฉีดได้นะครับไม่ได้เป็นข้อห้ามครับหลายคนเริ่มกังวลนะฮะบางทีอยู่เวรนะครับหรือว่าเข้ากะเป็นกะแบบนี้นะครับอยู่เวรกลางคืนพอลงเวรมาต้องไปฉีดวัคซีนนะครับก็สามารถไปฉีดได้ไม่ได้เป็นข้อห้ามครับแต่สำหรับใครที่สามารถนอนได้นะครับก็แนะนำว่าให้นอนพักผ่อนให้เพียงพอครับเพราะว่าการนอนพักผ่อนให้เพียงพอก็จะทำให้ร่างกายของเราสดชื่นแล้วก็แข็งแรงมากที่สุดนะครับก็จะเป็นการลดผลข้างเคียงได้ดีที่สุดนะครับแต่สำหรับใครที่ไม่สามารถนอนได้ก็ไปฉีดได้ไม่ได้เป็นข้อห้ามครับข้อที่ 4 กินส้มตำได้หรือเปล่านะครับข้อนี้ก็ถามกันมาเยอะเหมือนกันนะครับไม่ว่าจะเป็นส้มตำของหมักดองอะไรต่างๆถามว่ากินได้หรือเปล่านะครับคำตอบก็คือสามารถกินได้ไม่ได้เป็นข้อห้ามเลยนะครับแต่แนะนำว่าให้ควรทานอาหารที่สุกสะอาดนะครับก็จะดีที่สุดครับใครจะทานปลาร้าก็ควรเป็นปลาร้าที่สุกนะครับเพราะว่าถ้าเราไปรับประทานอาหารที่ไม่สุกแล้วเนี่ยเวลาเรารับประทานเข้าไปนะครับอาจทำให้เกิดอาการท้องเสียขึ้นมาได้พออาการท้องเสียก็จะทำให้ลำไส้ของเราอักเสบครับ ดังนั้นหลังฉีดวัคซีนมานะครับก็อาจจะทำให้มีอาการรุนแรงนะครับอาจจะมีไข้หรือว่าถ่ายเยอะกว่าเดิมนะครับดังนั้นแนะนำครับว่าให้ทานของสุกสะอาดก็จะเป็นการดีที่สุดนะครับหลังฉีดวัคซีนครับข้อที่ 5 นวดบริเวณที่ฉีดวัคซีนนะครับข้อนี้ไม่แนะนำนะครับให้นวดบริเวณที่เราฉีดวัคซีนมาครับเพราะว่าจะทำให้เกิดการอักเสบมากขึ้นได้นั่นเองครับดังนั้นนะครับแนะนำว่าเวลาถ้าเราฉีดวัคซีนมาแล้วบริเวณแขนที่เราฉีดเนี่ยถ้าเรามีอาการปวดแนะนำว่าให้รับประทานยาแก้ปวดได้นะครับเช่นยาพาราเซตามอลนะครับเวลามีอาการปวดทุก 4-6 ชั่วโมงก็จะช่วยบรรเทาอาการได้ครับข้อที่ 6 ทานยาประจำตัวได้หรือเปล่านะครับข้อนี้ก็ถามมากันเยอะนะครับบางคนเนี่ยรับประทานยาประจำตัวอยู่ไม่ว่าจะเป็นยาเบาหวานยาไขมันยาความดันนะครับหรือว่าใครที่รับประทานวิตามินอยู่คอลลาเจนอะไรต่างๆแบบนี้นะครับถามว่าเป็นข้อห้ามหรือเปล่าหลังจากฉีดวัคซีนโมเดอร์นาหมอหมีต้องบอกครับว่าไม่ได้เป็นข้อห้ามนะครับสามารถทานได้เลยครับยิ่งคนที่มีโรคประจำตัวนะครับไม่ว่าเบาหวานไขมันความดันเนี่ยไม่ควรที่จะงดยาเลยนะครับแล้วก็ยาฉีดด้วยสำหรับคนที่เป็นเบาหวานก็ฉีดได้ตามปกติวิตามินหรือว่ายาอะไรต่างๆที่เราทานอยู่ก็ทานได้ตามปกติไม่มีข้อห้ามครับและนี่คือคำตอบทั้งหมดนะครับที่หลายคนถามเข้ามาครับว่าหลังฉีดวัคซีนโมเดอร์นาห้ามทำอะไรบ้างนะครับลองนำไปปฏิบัติกันดูครับเพื่อลดผลข้างเคียงจากการฉีดวัคซีนได้นะครับสำหรับใครที่กำลังจะไปฉีดวัคซีนโมเดอร์นาหมอหมีก็ขอให้ผลข้างเคียงน้อยที่สุดนะครับหรือว่าไม่มีผลข้างเคียงเลยแล้วก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงรอดพ้นจากโควิดนะครับถ้าใครถูกใจคลิปนี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งติดตามช่องหมอหมีเม้าท์มอยด้วยนะครับตอนนี้หมอหมีมีเพจ Facebook ด้วยนะครับพิมพ์ได้เลยครับว่าหมอหมีเม้าท์มอยไปช่วยกดไลค์กดแชร์กันด้วยแล้วเรามาเจอกันครับทุกๆเช้าวันอังคารวันพฤหัสแล้วก็เช้าวันเสาร์นะครับในช่องหมอหมีเม้าท์มอยครับสำหรับใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวหมอหมีจะมาตอบทุกคำถามเลยแล้วเรามาเจอกันครับบ๊ายบาย